ดีดเข้ากลางมาที่เฟรมคาวานี่ง่ายๆกับพี่โก้ดัสกรทองเหลาเปิดมาที่แบมแบมเรียบร้อย โอ้จออย่างนี้ครับแม่แล้วพี่โก้ก็ต้องบอกว่า killer pass เลยครับสอง
ก็คือมาหน้าของนิวพานุให้คืนใครโพ นี่
โอ้โห
และนี่นี่นี่
คือโอ้จบที่กัปตันแบมครับแม่โอ้
โอ้โหกัปตันครับวันนี้กัปตันแบมแบมเก็บสกอร์ได้อีกแล้วโอ้โห
ใช่ครับโอ้นี้ตกลงนี้ไม่ผ่านพี่คิงคองบอลสองยังอยู่กับน้องพีมน้องพีมเจอตำแหน่งแล้วเรียบเรียบ ร้อยโอ้โหล็อกหนีสองเกมรับของคิกเกอร์ครับก่อนจะกดลูกนี้แหวกอากาศทะลุไปอย่าล้อหน้ามาเนาะของพี่เอกสราตันเอกสราตันเปิดตรงนี้กับน้องโยก็เรียบร้อย
ใครนะใครนะใครเนี่ย
ใครนะใครนะขาเนี่ยใครนะใครนะขาเนี่ยโอ
ใครนะใครนะใครเนี่ย โอเค้ เซฟดิ
เดวิดแล้วที่บอลจ๋าเลยครับ
โอ้โหไปแล้วโอ้มาแล้วพี่การแล้วให้สวยเลยน้องนัดจังหวะปลายเท้า
อึ๊บ โอ้โห
โอ้นี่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 แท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 
นี่นี่นี่แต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 
แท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 ่
เอ้ยดูเออเดี๋ยวดู
โอเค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 
แต่แต่แต่โอ้โห
สองสาวก็ทำได้น้องนัดเอสซิสให้กับน้องฟา
โอ
ง
้